วันนี้วันเพ็ญเดือนสิบสอง ถ้าอยู่ที่เมืองไทยเขาเรียกว่าลอยกระทง แต่ทางศาสนาพุทธก็ มีเหตุการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ คือพระพุทธเจ้าแสดงอานาปานสติสูตรอธิบายเรื่องการกำหนดลมหายใจเป็นอารมณ์เวลาเราภาวนา ซึ่งเป็นหลักสำคัญมากในการอบรมภาวนา ในบรรดากรรมฐานทั้งหลายแหละ ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ที่ท่านแสดงมากที่สุด และละเอียดที่สุดเรื่องอานาปานสติ ก็ให้มีสติกับลมหายใจเข้าลมหายใจออก ซึ่งท่านอธิบายไว้มีทั้งหมดสิบหกข้อ แบ่งเป็นสี่หมวดหมวดละสี่เรียกว่าจตุถะ หมวดแรกก็อยู่กับกายหมวดที่สองอยู่กับเวทนา หมวดที่สามเกี่ยวกับจิต ส่วนหมวดที่สามสี่เกี่ยวกับธรรม ก็สติปัฏฐานทั้งสี่ แต่วิธีอธิบายของท่านไม่ได้แยกออกไปว่าเป็นอันนี้เขาต้องเอากายจึงค่อยเอาเวทนาจึงค่อยเอาจิตค่อยเอาธรรมแต่ว่าเอากายเนี่ยลมหายใจ แล้วเวทนาอยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้นจิตอยู่ที่ไหนก็ให้อยู่ตรงนั้น ธรรมอยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้น เพียงแต่ว่าเราจะเน้นข้อไหน ก็เรียกว่าไม่ต้องทิ้งหลัก อยู่กับลมหายใจเข้าออกมันหลักที่ให้ รับรอง ประกันไว้ว่าเราอยู่ในปัจจุบัน ลมอดีตที่เราจะกำหนดไม่มีลมอนาคตไม่มี เราอยู่กับลม เราจะได้เห็นปัจจุบันของเวทนาปัจจุบันของจิตปัจจุบันของธรรม อีกอย่างหนึ่งเวลาท่านอธิบาย ก็มีอยู่อีกครั้งหนึ่ง ท่านสอนพระภิกษุทั้งหลายให้ กำหนดลมหายใจเป็นอารมณ์ มีพระองค์หนึ่งก็บอกว่าอ้าวฉันทำแล้ว ซึ่งพระองค์นี้มันพระที่ชื่อเสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ พระเจ้าจึงย้อนถามอ้าวเธอ ปฏิบัติแบบไหน พระก็อธิบายว่า เรื่องความคิดเกี่ยวกับอนาคตก็วางไว้เกี่ยวกับอดีตก็วางไว้ ทำใจให้วางเฉยอยู่ในปัจจุบันลมให้ลมเข้าลมออก ซึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าการกำหนดอานาปานสติแบบนั้นก็มีก็มีอยู่ แต่ไม่ได้ให้ ไม่ได้ให้ผลใหญ่ไม่ได้ให้อานิสงส์ใหญ่ท่านจึงอธิบายสิบหกข้อ ก็เราจะสังเกตว่าสิบหกข้อนี้ไม่ใช่อยู่เฉยๆ เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาที่จะต้องอบรมตัวเอง เช่นสอนตัวเองวิธี หายใจเข้าหายใจออกให้รับรู้ทั่วร่างกาย วิธีหายใจเข้าหายใจออกให้ระงับกายสังขารคือลม มีคนถามว่าทำไมท่านเรียกว่ากายสังขารทำไมเรียกว่าลมหายใจเขา ก็ท่านจะสอนเรื่องสังขาร มีทั้งหมดสามกายสังขารก็ลม ลมหายใจ วาจีสังขาร วิตกวิจาร จิตสังขารก็เวทนากับสัญญา ซึ่งเป็นสิ่งที่ปรุงกายปรุงวาจาปรุงจิตใจของเรา ท่านจะสอนให้เรารับรู้ ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้อยู่ ที่อื่นที่ไกลมันอยู่ใกล้ตัวเราที่สุด แล้วก็ทำทั้งวันทั้งวันทั้งวัน เพียงแต่ว่าให้รู้จัก เห็นเห็นในแง่ว่าเป็นสิ่งที่เราปรุง ว่าเป็นสิ่งที่เราปรุงถ้าปรุงไม่ดี จะปรุง แบบนั้นต่อไปทำไมแล้วก็ เอาวิชามาใช้เอาความรู้มาใช้เราจะให้ปรุงให้มันดีบ้าง อย่างหมวดที่เกี่ยวกับเวทนา สอนตัวเองอบรมตัวเองให้หายใจเข้าหายใจออกให้มีเปติ นี่ไม่ใช่ว่าเปติมันจะเกิดเองนะเราก็ต้องแต่งลม ศึกษาเรื่องของลมจนจะรู้ ว่าเขาหายใจแบบนี้จนจะเกิดเปติขึ้นมา หายใจเข้าหายใจออกอบรม ให้ หายใจให้มีความสุข ซึ่งต้องศึกษาเหมือนกัน จากนั้นให้รับรู้ จิตสังขาร คือเวทนากับสัญญา อย่างเช่นเรามีสัญญาอะไรกับลม ถ้าเราให้ลมหายใจเพียงแต่ว่าเป็นอาการ อากาศ ที่เข้ามาทางช่องจมูก เราจะเอาลมนี่มาแผ่ทั่วตัวมันไม่ได้หรอก ต้องมีสัญญาอีกอย่างนึงว่าลมคือความรู้สึกที่มีตามเส้นประสาทตามเส้นโลหิต นั้นก็แผ่ทั่วตัวได้ เวลาท่านอธิบายเรื่องสมาธิที่จะเกิดจาก การกำหนดลมหายใจนี้ท่านบอกว่าพอมีสุขมีเปติก็ให้มันแผ่ให้มันทั่วตัว ซึ่งถ้าว่าสัญญาของเราช่วยมันจะเป็นการง่าย ถ้าสัญญาของเราขวางก็ยาก และจิตใจของเราไม่ได้รับความสุขเท่าที่ควร ก็หงุดหงิดงงงาน แต่ถ้าว่าเรารู้จักปรุงให้ดีใจของเราจะอยู่ในธาตุลมที่ดี พอเราใช้สัญญาให้ถูกต้องเวทนาก็จะมีความสุข นี่เรียกว่าระงับ จิตสังขาร ก็จิตสังขารนี่เราลองใช้ในหมวดที่สามเกี่ยวกับจิตใจ เราลองดู อาการของจิต อยู่หรือไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ ควรจะแก้ไขอย่างไรถ้าว่า กำลังไม่พอ ท่านบอกว่าหายใจเข้าหายใจออกหายใจของเราแช่มชื่นขึ้นมา ก็ใช้สัญญาใช้เวทนานี่แหละ แต่งลมของเราให้พอดี แต่แต่งลมไม่ได้ผล ก็กรรมฐานบทอื่นเข้ามาใช้ชั่วคราว นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงเกิด ศรัทธาขึ้นมา ความยินดีขึ้นมาเรานึกถึงศีลของตัวเองนึกถึงการบริจาคของตัวเองว่า ว่าสิ่งที่เราเคยบริจาคไว้เราเป็นผู้มีมีทาน มีทานบารมีบ้างมีศีลบารมีบ้าง เราไม่ใช่อภัพ จงจิตใจของเรามันเกิดยินดีขึ้นมาพอยินดีขึ้นมาก็กลับมาดูลม ในทางตรงกันข้ามถ้าหากว่าใจมันฟุ้งซ่านเกินไปกำลังมากเกินไปทำยังไงที่จะให้ใจของเรา สงบระงับ ตั้งมั่นขึ้นมา ก็เริ่มแรกเราก็ใช้ใช้สัญญาใช้ลม ให้ทำสัญญาไว้เราเราอยู่จุดนี้ เลือกเลือกเอาจุดไหนในร่างกายนั้นให้อยู่อยู่ตรงนั้นไม่ไม่หนีไปไหน ถ้าว่าไม่ได้ผลก็เอา สัญญาอื่นเข้ามาใช้เช่นเรานึกถึงความตาย ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้าว่าเราตายในระหว่างที่ใจกำลัง คิดฟุ้งซ่านในเรื่องที่ไม่น่าจะคิด เราจะรู้สึกยังไง ใจของเราก็เกิดความตั้งมั่นขึ้นมาก็ได้ นี่เรียกว่าใช้สัญญาใช้เวทนาใช้ลม แต่งทั้งแต่งทั้งร่างกายด้วยแต่งทั้งจิตใจของเราด้วย ถ้าว่ามีอะไรที่มา เป็นภาระกับใจเราก็พยายามพิจารณา ให้มันคลี่คลายออกจากอารมณ์นั้น อารมณ์แรกก็ดูว่าเราอารมณ์นั้นก็เป็นอนิจจัง เอาแน่นอนไม่ได้ จะยึดกับมันทำไมจะอยู่กับมันทำไมมันทุกข์เปล่าๆ พอเห็นจริงตามนั้นใจของเราก็เกิด วิราคะก็ก็เบื่อหน่าย ไม่เอากับอารมณ์นั้นก็วาง อารมณ์นั้นก็หยุดเราก็วางทั้งหมด กลับมาดูกับลม นี่อานาปานสติแบบที่ พระพุทธเจ้าสอนไว้ ก็ไม่ใช่ว่าลมเข้าลมลมออกยังไงก็เพียงแต่รับรู้เฉยๆเราก็ต้องมีการอบรมแต่งลมหายใจให้พอดีแต่ง สัญญาเวทนาของเราให้ดี และแต่งการวิตกวิจารณ์ ในจิตใจของเราให้ดี ใจของเราจึงจะเป็นสมาธิขึ้นมาได้ ทีนี้เมื่อเรามีความรู้เกี่ยวกับสังขารเหล่านี้ เราจะใช้ได้ไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งหลับตานะ เราจะได้เห็นว่าในชีวิตประจำวัน อารมณ์ของเรามัน มาจากไหนก็มาจากสังขารเหล่านี้เช่นเดียวกัน เช่นเกิดโกรธขึ้นมา เราจะสังเกตได้ว่าพอมันฟึดฟัดขึ้นมาลมหายใจมันเปลี่ยนไปแล้ว ลมเข้าลมออกไม่สบาย ทำให้ความโกรธกำเริบได้ วจีสังขารก็ที่เราวิตกวิจารณ์เรื่องความโกรธว่าอันนั้นมันน่าโกรธจริงๆคนนั้นไม่น่าจะทำอย่างนั้นว่าไป มันก็ เหมือนเอา ของแสลงมาให้กินมันทำให้ยิ่งฟุ้งซ่านขึ้นมายิ่งกำเริบขึ้นมา รสสัญญา ที่เราวาดภาพในใจว่าเขาเป็นผีเป็นยักษ์เป็นอะไรเป็นยักษ์เป็นมาร ล้วนจะทำให้ความโกรธกำเริบได้ที่เราจะปล่อยตามนั้นหรือ ถ้าเราปล่อยตามนั้น มีอยู่สองอย่างคือหนึ่งมันต้องแสดงออก กลายเป็นกรรมของเรา หรือถ้าว่าเราเก็บกดไว้ เดี๋ยวก็ต้องระเบิด แต่ถ้าว่าเราเข้าใจว่าความโกรธนี่มันมาจากไหนก็มาจากที่เราปรุงขึ้นมา ถ้าเราปรุงไม่ดีเราจะ ปรุงไม่ดีต่อไปทำไม เรามีวิชามันมีหลักวิชาที่ใช้ได้ เช่นเราดูลมหายใจทำยังไง ลมที่ฟึดฟัดฟึดฟัดอย่างนั้นทำยังไงจะให้มันคลี่คลายได้ ก็ส่วนมาก ความรู้สึกที่ว่าพอมันโกรธขึ้นมาแล้วต้องระบาย มันเกิดจากที่ว่าลมไม่สบาย เราทนไม่ได้ที่นี้เราถ้าเราปลงได้ ความรู้สึกว่าจำเป็นต้องระบายมันก็จะค่อยเบาลงไปเบาลงไป จากนั้นเราก็ดูวาจีสังขารว่าพูดกับตัวเองยังไง ว่านี่สิ่งนี้มันน่าโกรธจริงๆสมควรที่จะโกรธ สมควรทำไม นึกถึงว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าจะโกรธไหม ถ้าเป็นครูบาอาจารย์ท่านจะโกรธไหมก็ไม่โกรธ เห็นคนทำความชั่วก็สงสาร นั่นแหละความเห็นถูกต้องก็เป็นอย่างนี้ อันไหนที่พอจะแก้ก็แก้ไปแต่ไม่ต้องแก้ด้วยความโกรธ นี่ใจของเรามันโกหกตัวเองมันบอกบอกว่าถ้าหากว่าไม่โกรธมันจะไม่แก้ จะไม่ต่อสู้กับเหตุการณ์มันต่อสู้ได้โดยไม่ต้องโกรธ ถ้าโกรธแล้ว การผิดพลาดมันมาก ก็หิริโอตตัปปะของเรามันจะหนีไปในขณะนั้น มันพูดได้ร้อยแปดพันอย่างทำได้ร้อยอย่างแปด ร้อยแปดอย่าง พอคิดอะไรได้มันก็ว่าไปเลย ไม่มีไม่มีอะไรยับยั้ง แต่ส่วนมากมันจะเสียหายมันจึงค่อยรู้สึกที่หลังว่าไม่น่าจะพูดไม่น่าจะทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นที่ใจมันบอกว่ามันมันน่ากลัวจริงๆอย่าไปเชื่อมัน กำลังโกหกตัวเอง หันมาดู จิตสังขารก็สัญญากับเวทนา สัญญาที่มีว่าในใจที่ว่าเป็นยักษ์เป็นมารนั่น ที่จริงไม่ใช่อย่างนั้น เขาคงจะมีความดีอยู่บ้าง พยายามมองเห็น ถ้าไม่มีความดีเลยท่านบอกว่า จำเป็นต้องสงสารเขา เหมือนเราเห็นคนป่วย นอนอยู่ริมทางในทะเลทราย ไม่มีใครที่จะช่วยเราเราก็ต้องเกิดสงสารจนได้ไม่ถึงแม้ว่าจะเป็นใครไม่รู้จักเขาเลย พอเห็นเขาเกิดสงสาร เขาก็กำลังทำกรรมของเขาไว้ นี่ถ้าคิดอย่างนี้ได้ใจที่โกรธนั้นมันจะค่อยคลี่คลายออกไปเพราะเราเอาวิชามาใช้ ไม่ต้องสร้างกรรมสร้างเวรไม่ต้องเก็บกดด้วย เพราะฉะนั้นที่เราปฏิบัติลมหายใจตามแบบของพระพุทธเจ้าก็เพื่อจะรับรู้เรื่อง การปรุง ปัจจุบันของเราเราปรุงยังไง ถ้าเราปรุงด้วยอวิชชานั่นเป็นเหตุแห่งทุกข์ถ้าปรุงด้วยวิชาก็เป็น มรรค ไม่ใช่มรรคเฉพาะเวลานั่งหลับตา คือการปฏิบัติจิตใจของเราปฏิบัติเมื่อไหร่ก็ได้ อย่างท่านพ่อเฟื่องเคยพูดไว้คนเรา แบ่ง แต่ละวันแต่ละวันเป็นหลายเวลาเวลาเขียนเวลาพูดเวลาทำเวลาภาวนาบ้าง เวลานู่นเวลานี่ มันก็เลยกลายเป็นการไปเวลาเวลาไป เป็นชิ้นเล็กๆถูกตัด ทีนี้เวลาทำนู่นนี่ตัดมาหน่อยนึงนี่ตัดมาอีกหน่อยนึงเวลาทำนี่ตัดอีกหน่อยนึง การปฏิบัติของเราจึงไม่มีโอกาสที่จะเจริญได้ เพราะมันถูกตัดตัดตัดไปเรื่อย แต่ถ้าว่าเราเห็นว่าการปรุงแต่งในจิตใจของเรา ทั้ง วจีสังขารกายสังขารวจีสังขารจิตสังขารมันทำตลอดเวลา เรามีโอกาสที่จะเอาความรู้มาใช้ มันกลายเป็นมรรค ทำงานอยู่ก็เป็นมรรค กินข้าวอยู่ก็เป็นมรรค อยู่กับเพื่อนกับฝูงมันก็เป็นมรรค แต่ความรู้มาใช้ นั้นการปฏิบัติของเราจึงจะได้เป็นอากาลิโกบ้าง ก็ไม่เลือกการไม่เลือกเวลาทำตลอดเวลา ถ้าเรายอมทำ ก็ท่านพ่อเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่งสมาธิเขา ดีมาก แต่เขาเคยบ่นไว้กับท่านพ่อ ที่ทำสมาธิถึงขนาดนี้ไม่เห็นมันเกิดปัญญาอะไรขึ้นมา อารมณ์ ยังเหมือนเดิม ก็ท่านบอกว่าไอ้ความรู้ที่ได้จากสมาธิไม่ยอมใช้ มันจึงช่วยไม่ได้ ไม่ใช่นั่งหลับตา วันละชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตมันจะราบรื่นไปเอง เราเองต้องเอาความรู้ที่ได้จากการภาวนามาใช้ เราจึงจะได้ประโยชน์เต็มที่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหลักของท่านหนึ่งต้องรู้จักทำสองต้องรู้จักรักษา สามต้องรู้จักใช้ ถ้าทำอย่างนี้ได้การภาวนาของเรา จึงจะเจริญเป็นที่น่าพอใจ